ชมพูพันธุ์ทิพย์ครับเพื่อนๆครับ นี่แหละครับ เราจะหลังหลังจากที่เราปลูกมานะครับ แล้วเขาออกดอกเป็นสีชมพู ชื่นใจมากๆนะครับ เห็นไหมฮะ โอ้โห สวยจริงๆครับ นี่คือชมพูพันธุ์ทิพย์นะครับ โอ้ นี่ฮะ ออกดอกเยอะมากๆนะครับปีนี้นะครับ นี่ผมซูมใกล้ๆนะ เดี๋ยวให้ดูไกลๆนะครับ ฟืบนี่ โอ้โห เป็นไงครับ เห็นแล้วชื่นใจไหม พอถ้าเรา ปลูกอะไรแล้วเขาออกดอกมาให้เราได้ชื่นชมนะครับโอ้ย ถ้าเขาผลัดใบแล้วเขาก็จะออกดอกนะครับ นี่คือชมพูพันธุ์ทิพย์ นะครับ ดูสวยมาก